สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ทีคุงลุงพาเที่ยว อี พี พิเศษอีกแล้วนะครับ ก็พอดีว่าวันนี้นะครับ จะทำคลิปพิเศษนะครับ ในการเปลี่ยนนะครับแบตเตอรี่นะฮะสังเกตดูนะฮะแบตเตอรี่แง้มแล้วนะครับ ระเบิดแล้วนะฮะซึ่งจริงๆแล้วผมเอามาไว้ใช้ work from home นะ แต่พอตอนหลังๆเอามาเปิดเกม run bot เกมหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นปัญหานะครับ ก็เลยเปิดไปเปิดมาบวมนะครับ ก็เลยซื้อแบตเตอรี่นะครับ อ่า มันมีตัวแบตเตอรี่แบตเตอรี่นะครับ ไม่เปลี่ยนแต่มันเปลี่ยนก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยไม่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเหมือนกันนะ อ่า มันเป็นของ huawei นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครนะครับอยากได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ของ YouTube แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าจะรอดไหมวันนี้นะฮะ เดี๋ยวก็จะไปตามไปด้วยกันนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วผมซื้อหลายอย่างฮะ เดี๋ยวมาดู อ่า มันก็จะเป็นชุดแบตเตอรี่แบบนี้นะฮะ แล้วก็มีอุปกรณ์เขามาพร้อมแล้ว เขาก็ดูมาพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกัน ไม่เคยแกะเลยนะฮะ ซื้อมาแล้วก็ไม่เคยแกะเลยนะครับ แต่ดีๆมันมันแง้มออกไปแล้วนะฮะ ก็น่าจะงัดไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เขาบอกว่ามันเป็นกาวนะ ขอบขอบพวกนี้มันเป็นกาวนะฮะ ก็ถ้าถ้าใช้อุปกรณ์ของมันเลยก็จะไม่มีปัญหานะครับ อ่าถ้าใช้อุปกรณ์ของมันเลยก็จะไม่มีปัญหา แต่ตอนนี้ผมลืมฮะ ผมลืมเอา อ่า เอาซิมออกนะครับ เขาต้องให้เอาซิมออกก่อนนะครับ อุปกรณ์พวกนี้เขาแถมมาหมดเลยนะครับ เขาแถมมาหมดเลยนะ จริงๆควรจะเอาซิมออกก่อนนะครับ แต่ไม่เป็นไรฮะ อย่าลืมปิดเครื่องก่อนนะฮะ จะทำอะไรก็ปิดเครื่องก่อนนะครับ แต่ว่ามันน่าจะหลวมแล้วล่ะฮะ เพราะว่ามันโอ้ยมือใหม่เหมือนกันนะครับ ไม่เคยทำเหมือนกันก็กลัวจอพังเหมือนกัน แต่ก็ค่อยทำไปเรื่อยๆแล้วกันฮะค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับว่ามันจะรอดไหมนะครับ ไม่ต้องรีบนะฮะ เพราะรีบก็กลัวว่าจอจะพังนะ จริงๆขอบตรงนี้ครับของ huawei ครับเป็นกาว เป็นกาวทั้งหมดเลยก็ค่อยๆหมุนเนาะนะครับ จนกว่าจะถอดได้นะครับ แล้วก็มันที่ดูมานะครับ มันเป็นสองชิ้นนะครับขอบขอบเนี่ยจะเป็นกาวหมดเลยนะครับ แต่แปลกใจว่าทำไมซื้ออุปกรณ์มาเขาไม่มีกาวมาให้งง แล้วไม่มีกาวแล้วจะแปะยังไง ไปหาถาดซิมมา จริงๆต้องต้องปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ถอดซิมออกก่อนนะ ซิมการ์ดเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยครับพวกจอถาดอะไรเงี้ยครับถอดมาก่อน นะครับถึงจะใช้อิเล็กตัวนี้นะครับงัด นะครับจริงๆแล้วไม่งัดหรอกมันเอาไม่แงะอย่างนี้เฉยๆเพื่อที่จะให้กาวข้างๆอะครับ ก็เกาไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะออกอะครับเนี่ย ตรงไหนมันยังไม่ออกก็แสดงว่ามันยังไม่ กาวมันยังออกไม่หมดก็พยายามงัดไปเห็นไหม มาแล้วเสร็จแล้ว นะครับค่อยๆนะครับเพราะว่า จริงๆมันคือจอเนาะ แล้วก็มันจะมีกาวขอบข้างๆด้วย นะครับนี่ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือไขน็อตมันออกก่อนนะ น็อตที่เขาติดไว้นะครับ เขาจะแปะไว้กัน นะครับก็ใช้ไขควงนะ ก็ระวังมันหายด้วยแล้วกันนะครับมันค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะเล็กนะ นะ ไขเสร็จก็เอามืองัดนะครับตรงขอบนี้นะ จริงของพวกนี้มันเล็กเนาะ อ่า งัดแล้วก็แงะ แงะจอนะเนี่ยครับ เป็นจอ ก็แกะมันก่อน แกะจอออกก่อนนะ พอดีเล็บผมไม่มีนะครับ อาจจะต้องใช้อุปกรณ์นิดนึง ปกติเขาบอกว่าแงะแป๊บเดียวก็ออกแล้ว นะนี่แงะไปซะเยอะแล้วยังไม่ออกเลย นะครับสามจุด นะมีสามจุด อันนี้จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ นะ ถอดออกแล้ว จริงมันเป็นตัวประกบแบตเฉยๆนะครับ ตัวนี้มันบวม จะระเบิดต้องเลยต้องซื้ออันใหม่มานะครับ โอเค นะครับ พยายามค่อยๆทำนะครับ เพราะว่า มันเป็นไอ้นี่เนาะ มันเป็นในส่วนของชิ้นอุปกรณ์มันชิ้นเล็กครับ พออุปกรณ์มันชิ้นเล็กปุ๊บอย่างเงี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะนะลำบากนิดนึง นะครับลำบากนิดนึง ผมก็ไม่ค่อยกล้าทำแรง เพราะผมเป็นคนมือหนักเหมือนกัน อ่าเรียบร้อย นะครับอันนี้จอนะถอดออกมาละวางไว้ก่อน นะครับ อันนี้มันไม่ใช่จอนะสิ่งที่ตรงนี้ก็คือเราจะเอาอันนี้ออกนะ เอาอันนี้ออกนะครับแล้วก็เอาอันใหม่ที่เราซื้อมาใส่แทน นะครับซึ่งมันบวมจริงๆฮะ แล้ววิธีเอาออกก็คือ ต้องแงะเหมือนเดิม นะครับต้องแงะเหมือนเดิม ก็คงต้องเซาะเอานะ แต่บางคนเขาจะมีพวก ตัวละลาย กาวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมไม่มีฮะ โอ้ย ลำไยมากเลยออกยากมาก ซึ่งบางคนบอกว่าบางครั้งอาจจะใช้ตัว เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ตัวงัดที่เป็นไอ้นี่ก็ได้นะครับ เราต้องค่อยๆ นี่นะครับแกะออกมาแล้ว กว่าจะแกะได้นะครับต้องใช้อี หาการ์ดอะไรอย่างเงี้ยครับมางัดเอานะ อันนี้ได้ละนะเดี๋ยวอันใหม่ นะครับก็อาจจะติดไม่ต้องแน่นมากก็ได้นะครับเพราะว่ามัน โอ้ยกว่าจะแงะออกมาได้นะ อ่าทีนี้เราก็ซื้ออันใหม่นะมัน มันเป็นคล้ายๆแบตคล้ายๆเหลวๆอะผมไม่แน่ใจมันคือแบตอะไร นะครับก็ใส่อันใหม่เข้าไปแต่อันใหม่นี้เราก็ไม่ควร ไม่ควรทำให้มันเละนะ อ้าวเวนเอาไม่ได้ อ่า นะครับก็ใส่แทนอันเดิมไปเลยครับ นะใส่แทนอันเดิม ก็ถ้าจะติดกาวก็หากาวมาติดก็ได้นะ แต่ผมคิดว่าผมไม่อยากติดแต่เพราะมัน หรือจะเอากาวสักนิดสักหน่อยก็ได้เขามีกาวปะก็ไม่รู้ อันนี้กาวปะหรืออะไร แถมมาให้อะไรก็ไม่รู้ น่าจะกาวมั้งหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ตัวแปะเฉยๆ แปะไม่ให้มันหลุด อ๋อเป็นอีกแบบหนึ่งไม่อยากติดกาวละ เพราะติดออกยากมาก นะครับ วางไว้ที่เดิมนะครับแล้วก็แปะไว้ที่เดิม นะ มันต้องลงล็อกด้วยนะ มันจะมีล็อกของมันอยู่ ถ้าเข้าไปแปะมันก็เข้าล็อกละ อืมเข้าล็อกละหนึ่งแปะ นะครับ ส่วนอันนี้รู้สึกเอามาแปะไว้อย่างเงี้ย หรือเปล่า หรือมันเอามาแปะอะไรก็ไม่รู้นะเพราะมันแถมมาให้จากตัวไอ้นี่นะ เดี๋ยวผมขอประกอบเข้าไปก่อน นะครับจะได้ อืม เพราะว่าเป็นคนขี้ลืมฮะเดี๋ยวถ้าไม่ตรงแล้วมันจะนะเป็นปัญหา นะครับ ก็ได้ละ แต่ปัญหาคือตอนนี้กาวแล้วครับกาวขอบนี่จะยังไง เพราะว่า ผมไม่มีกาวยาง นะนี่ฮะมันเป็นกาว เขาใส่บล็อกกาวไว้นะครับก็เขี่ยออกให้หมดนะกาวที่เขาติดไว้เนี่ย ตรงขอบขอบอะไรเงี้ยครับ เอาออกไปหน่อย เดี๋ยวค่อยแปะนะครับเดี๋ยวขอ ทำก่อนว่าจะหมู่หรือจ่านะครับ จำไม่ได้แล้วไง เอาแล้วไงโอเค นี่แล้วไง โอเค ตอนนี้เราแปะละแต่เรายังไม่ใส่น็อตนะ เพราะว่าเรา กลัวว่าเดี๋ยว มันจะเป็นปัญหานะครับ ขอเปิดจิ้มดูก่อน นะ อ่าติดครับ อ่าเปิดติด แสดงว่าเราใส่ถูกนั่นแหละเดี๋ยวขอจิ้มจิ้มดูจิ้มเสร็จก็เดี๋ยวจะประกอบเข้าไปนะครับซึ่งอุปกรณ์ประกอบก็ไม่น่ายากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องไปหากาวจริงๆมันต้องเป็นกาวยางนะ กาวยางทิ่มที่ขอบนะครับส่วนอันนี้จะเป็นอันเก่าครับ อันเก่าก็เละเทะไปหมดแล้ว ขอพับไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่า มันใช้งานไม่ได้ โอเค นะครับตอนนี้ไม่มีซิมสามารถชาร์จแบตได้ไหม เดี๋ยวนะฮะผมขอไปชาร์จแบตก่อน นะครับจริงก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะว่ามันชาร์จแบตได้หรือเปล่ามันอะไรได้หรือเปล่า นะครับ โอเคนะฮะ ชาร์จแบตได้อะไรได้แสดงว่า เปลี่ยนถ่านเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนถ่านเรียบร้อยนะครับก็ปิดมันก่อน นะปิดมันก่อน เมื่อกี้ก็จับทัดจับอะไรหมดแล้ว ปิดเครื่องมาก่อนอ่า แล้วก็คราวนี้ก็ นะ ใส่อุปกรณ์ ให้เรียบร้อย นะใส่อุปกรณ์ให้เรียบร้อย เออ ผมพับไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน นะครับใส่อุปกรณ์กลับไปเหมือนเดิม นี่นะครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วไม่รู้วิดีโอมันก็แบตก็หมดนะฮะตอนนี้ใส่เรียบร้อยแล้วเหลือติดกาวตรงขอบๆนะฮะจะต้องใช้กาวยางนะครับ ก็ถือว่า ยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ไปต่อนะครับเออสามารถใช้งานได้เปิดได้แล้วนะฮะเห็นไหมมันไม่ยากเลยจริงๆการเปลี่ยนไม่ยากเลยไม่มีความรู้เหมือนกัน นะครับไม่มีความรู้เหมือนกันเปลี่ยนถ่านก็ซื้ออุปกรณ์นะครับหมดไปประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับถ้าใครอยากได้รุ่นนี้นะ MediaPad m5 Lite นะครับถ้าใครอยากจะเปลี่ยนก็ดูดูตามๆกันไปแล้วกันนะฮะก็จริงๆแกะไม่ยากครับแกะไม่ยากมีน็อตแค่ สองสาม ตัวแค่นั้นเองแต่ปัญหาที่ยากจริงๆก็คือตัวนี้ฮะ ไอตัวที่ ที่แงะเพราะมันติดติดกาวมันยากกลัวจะไปโดนพวกอุปกรณ์โดนอะไรพวกนี้ครับ นะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะ พอดีว่าผมมันยังไม่มีกาวแปะขอบนะก็อาจจะใส่เคสไปก่อนนะครับก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม รับชมนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะอืมใช้งานได้ปกติแล้วอะ เออเร็วปรือเร็วปรือ นะครับเร็วปรือปกติแล้วนะครับก็ยังไงวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ